สวัสดีครับ วันนี้โอ๊ตก็อยู่ที่ด่านลาวนะครับ มาที่สปป.ลาวตอนนี้ อยู่ฝั่งลาวนะครับ อย่างนี้นะครับ โอ๊ตสายเที่ยวมาอยู่ที่ตลาดเช้าอยู่บริเวณสปป.ลาวนะครับ ค่าเป็นค่ารถเขาเรียกค่ารถนะครับคือ คิวรถของ ฝั่งลาวนะครับ ถ้ามันจะมาลาวก็เตรียมพาสปอร์ตหรือหนังสือ เดินทางชั่วคราวแล้วก็ วัคซีนนะครับไว้แล้วก็แลก เงินของเขาด้วยนะครับ นี่คือบริเวณประตูชัยของ เมืองหลวงเวียงจันทน์นะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ หรือสปป.ลาวนะครับ นี่โอ๊ตก็มาอยู่ที่วัดพระแก้วนะครับ เป็นวัดพระแก้วก่อนหน้านั้นเป็นวัดศรีสะเกษ นะครับไปเลย นะครับตอนนี้คือบริเวณวัดพระแก้วนะครับ นี่ครับแต่ต้องซื้อตั๋วเข้ามาครับ เยอะ บางจุดนะครับเขาก็ห้ามถ่ายรูปนะครับไม่เหมือน ไทย ไม่เหมือนไทยนะไทยก็เข้าในโบสถ์ก็ถ่ายได้นะครับแต่ อันนี้บางจุดก็มีข้อป้ายเตือนว่า ห้าม ถ่ายรูปหรือถ่ายรูป นี่ฮะ มีป้ายเตือนห้ามถ่ายรูปนะครับ โอ๊ตก็ขอลาคลิปนี้นะครับเพียงแค่เท่านี้ นะครับ ก็จะกลับ ประเทศไทยแล้วครับ ลาจาก ลาวัดนี้เลยวัด พระแก้วนะครับ